ตอนนี้เราก็รดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู กล้วยที่เราบอกว่าเราจะเอาไว้ให้แบบ สุกคาเครือนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นแวบๆแล้วแหละว่าเหลืองแล้ว <laughs> หักแล้วนะคะ อ้าวนี่ ทุกคน เดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่ทุกคน สุกคาเครือแล้วนะคะหักโค่นลงมาแล้ว นี่กระรอกก็ได้จัดการลิ้มรสไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวที่กระรอกกินแล้วเราก็จะให้กระรอกกินต่อไป เดี๋ยวเราจะเอาหวีล่างๆที่เหลือนะคะ ไปไว้กิน เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า นะคะ ว่า รสชาติ กล้วยสุกคาเครือ จะเป็นยังไงนี่นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ มันหวานทุกคน หวานอร่อย มันมีเสน่ห์นะ เนื้อแน่น นี่ในความรู้สึกแม่นะกำลังกินเลย ไม่สุกจนเกินไปอ่ะ แบบนี้นะ ทอดกล้วยแขกก็อร่อย เนื้อแน่นหวานอร่อยทุกคน ไม่ผิดหวังเลย ที่ปล่อยให้สุกคาเครือ ไม่ได้มาดูหลายวัน ให้10ความแน่นความหวาน อร่อยถูกใจมาก อันนี้จะปล่อยให้กระรอกกิน เดี๋ยวเราจะเอาข้างล่างนี้ไปนะคะนี่ โอเคใครมีกล้วยนะคะเอาไว้แบบสุกคาเครือแล้วค่อยตัดกินก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้ขายนะคะอร่อยมาก ได้มาแล้ว1ตอนเดี๋ยวนี้เราจะแบก ไปให้แม่กินอันเนี้ยนะคะ แม่ต้องดีใจมากๆเลยอ่ะใช้วิชา ลูกเสือเนตรนารีที่เราเรียนมา ไม่มีมีดมานะคะเนี่ย ต้องนองได้แล้วสวยมากทุกคน นี่นะคะ นี่งัดงี้เลย นี่ ได้มาแล้ว นี่ เป็นไงโคตรอะโคตรอะฝีมืออะ <laughs> โอเค ได้มาแล้วนะคะ 1 2 3 4นะคะ นี่โอ้ยอุ้ย นี่ แล้วก็ลองกล้องอีกหนึ่งหวีนะคะ นี่ เดี๋ยวไปกินกันนะคะ อร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ รักนะ